สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ สอง จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสุรสิทธิ์ศรีแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ สอง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์พร้อมถวายสังฆทาน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำหรับการจัดกิจกรรมเพื่อเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ สอง ได้จัดขึ้น เพื่อให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ทุกคน ได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ถวายแด่พระองค์ท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การสร้างขวัญและกำลังใจของเจ้าหน้าที่ และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่หน่วยงานในการปฏิบัติงาน โดยมีสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยง ระหว่างสถาบันชาติศาสนาและประชาชน